อ๋อ อันนี้ อืม
มันเหือหลายลำแบ่งกัน เป็นคิว
พี่บ่ได้เอาตัว
สินค้าบ่ได้ไปภาษีเขาก็บ่ได้เก็บนะ บ่มีเงินเข้า คลังแล้วบ่มีเงินเข้า
อืม
สำคัญเมืองท่าเรือของเขาในกรมหมดบัดเขาในแขวง
อืม
มวลของเมืองให้ไปหมด
อ่า
กระทบไปหมดแล้วจน พวกกรรมกรซื้อรถนั่นเก่าๆมาไว้ขี่ไป กลับไปเฮ็ดงานก็ถูกยึดถูกนั่นหมดแล้ว
อืม
เงินเขาบ่มีแต่เงินออก
โอ้เลือด แม่นบ่ครับนี่
อืมมันหมดสภาพพอ ทอดตลาดออกมา
เสร็จแล้วตัวอะไรครับพ่อ
ชอชิงรอ
ไปที่ห้าวันใช่ไหม
แต่ก็ไม่ได้หยุดยาวห้าวันแต่ว่ามันต้องเก็บของเพราะว่าวัน วันยี่แปดยี่แปดยี่แปดก็ออก
ตำรวจ
ของน้ำมา
ตอนที่เปิดอยู่ก็พอรายได้ก็พอมีหลายอยู่นะครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่
มื้อหนึ่งประมาณ
มื้อหนึ่งก็หกเจ็ดแปดร้อยแล้วผมแล่นสามล้อ พอได้แก้เครื่องแก้ของให้แม่ค้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีผลกระทบหลายครับ
ลำบากบ่
ลำบาก เป็นหนี้เป็นสินเขาพร้อมหมดแหละ
เป็นยังไงคือว่าซั่น เป็นจั่งใดคือต้องไปติดหนี้หรือจั่งใด
อ่ะ มันหาบ่ได้เด้ก็ต้องยืมหนี้ยืมสินมาใช้มาจ่ายแต่ละมื้อแหล้วครับ แต่ก่อนมันหาได้ก็พอ บ่มีหนี้มีสิน
คึกคักอยู่บ่แต่กี้
คึกคักครับ ของก็เต็มด่านนี่แหละ เมื่อก็ได้แล่นไปแล่นมา ซื้อเครื่องซื้อของให้แม่ค้าก็พอได้แก้รถ แก้เครื่องแก้ของนำร้านค้าก็พอได้อยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีผลกระทบหลาย ลูกก็เรียนหนังสือแล้วก็ การงานก็มีน้อยลงก็ค่าใช้จ่ายก็ หลาย แล้วก็มันก็บ่คุ้มค่าใช้จ่ายเรา
เป็นจั่งใดนี่
อยากให้ท่าเรือเพิ่นเปิดแล้วครับ ก็สิพอได้ มีรายได้แหน่ <coughs> เดี๋ยวนี้รายได้มันบ่ได้หลาย มื้อละร้อย ร้อยกว่าบาทซื้อกินก็เบิดละ เติมน้ำมันรถก็เบิด
คือมื้อนี้ได้หยังนี่มื้อนี้ได้ลูกค้า
มื้อนี้ยังบ่ได้จักบาทครับ <laughs> มีแต่จ่าย
ชีวิตผมแต่ละคน
แล้วเจ้าก็แตกไปทั่วทิศทั่วแดน ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่มีการมีงานก็มี ไปขายรถก็มี มันก็บ่คือเก่า อยากให้รัฐบาลช่วยให้เปิดเร็วๆนี่แหละครับ พอพอสิมีรายได้แหน่ เรื่องจุนเจือครอบครัว หากินทุกคนล่ะเนาะครับเนาะ
ก็คึกคักพอใช้ได้อยู่ พอหาอยู่หากิน สะดวก แต่พอมีโควิดมาก็ ยืนมองหน้ากันอยู่นี่แหละ กรรมกรก็ แยกย้ายกันไปบางคนมีนาทำก็ดีไป บางคนไม่มีนาทำก็เตะฝุ่น พวกเรือพวกชาวบ้าน ก็หงอยเหงากันหมดนะครับ
เห็นว่าเมื่อก่อนรายได้ของจับกังแต่ละแต่ละแต่ละวันเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยวันละพันวันละห้าร้อยอย่างต่ำ แต่เดี๋ยวนี้ก็อย่างว่า ไม่มีงานทำก็ไม่ได้สักบาทบางคนมีก็ รายได้ลดลงเยอะ
เรือล่ะครับ
เรือ แทบไม่ได้หากินเลย มีแต่ลอยอังคาร ลอยอังคารก็อาทิตย์ละเที่ยวสองเที่ยวได้พันสองพัน ไม่ถึงพัน ก็ รอดูอยู่ว่าจะ เปิดหรือไม่เปิดก็ได้ทำใจอยู่เนี่ยครับ ถ้ารัฐบาล จะช่วยก็ช่วย ติดต่อขอเปิด ทางด่านท่าเรือเนี่ย พอได้ให้ชาวบ้าน กรรมกรชาวเรือ พวก สามล้อพวกรถรับจ้างทั้งหลายพอได้อยู่ได้กินก็จะดีครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่อย่างเงี้ย มองแต่หน้ากันครับ สามล้อที่มาจอดอยู่นี่ อาทิตย์ละ ร้อยสองร้อยบาทไม่ใช่อาทิตย์ละ พันไม่ใช่วันละร้อยสองร้อยนะอาทิตย์ละร้อยสองร้อยบาทก็ยังไม่ได้ <laughs> โอ้ยลำบากมากครับ